โอเคครับวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมนี่อยู่กับน้องแรดนะครับผมน้องแรดหนึ่งตัว แล้วก็น้องแบ็คนะครับผมน้องแบ็คนี่ เห็นบ่ นี่มึงหิวเลยเนี่ย มาแล้ว นี่ครับ โอเคเดี๋ยวผมปิดประตูบ้านก่อน วันนี้เราจะไปไหนครับเราจะไปหามะพร้าวขึ้น มึงจะเข้าบ้านกูใช่ไหมล่ะหืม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  อุ้ย น้องไว้นะครับผมน้องไว้คนนี้ใช่ไหมน้องไว้ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมเนี่ยวันนี้ เราจะไปหาบักพร้าวบักพร้าวหรือมะพร้าวนั่นเองนะครับผม นี่จะไปบ้านไอ้พลึกกันนะครับผมดูว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าบ้านผมบ่อยมาก นี่ก็ขอไปบ้านมันจักน้อยแล้วกันนะครับผมมันจะเป็นแนวไหนไปดูกันดีกว่าโอเคเปิดอะไรครับคลิปนี้ ไหนวะ วันนี้มาเล่นเกมเสียงดังอยู่นะครับผม เที่ยงของมันสูงสูงมันกูมันกี่ ไม่มีอย่างเลย นี่ครับมาครับเข้ามาในนี้ ดาวไปแล้วมาแล้วผมดาวไปแล้ว
เฮ้ย
เศร้า
เห็นอย่างกูเล่นเกมอยู่เห็นอย่าง
อย่าง
มึงจะถ่ายอะไร
เอากระถ่ายลง YouTube ไง
มึงไปไหน
นี่นะครับผมนักมวยนะครับผม นี่เกงมวยชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรก็ได้โตแล้ว
เบิ่งหน่อยครับนี่เกงมวย
เฮ้ยชุบกูชุบกูเฮ้ยยังไม่ตายช่วยกูช่วยกูเฮ้ยมันยิงกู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 
อืมครับ ข้างในมันอบอ้าวมากนะครับผม
อืม
วันนี้คนดูบอกว่าให้มาหาบักพร้าวอ่ะ แบบไหม
เอาดีเอาดีเอาดี
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน หามะพร้าวกันนะครับผมมันจะเป็นแนวไหน นี่นะครับมา บักพร้าวนะคือบักพร้าวนะเออ นี่เดี๋ยวให้ดูบักพร้าว นะครับผม มาแบบนี้อันนี้คือบ้านมัน ใช่แล้วอันนี้คือบ้านมัน ครับผมนี่ ต้นมะพร้าวก็อยู่ตรงนี้ เดินไป ผมไม่ได้ลงคลิปเปิดกล้องนานมากนะครับผม นี่แหละ ประมาณนั้นนะครับ โอ้ย สุดยอดจริงๆครับผมนี่ ดูเฮาก็หูแล้วหูแล้วนี่ โอเคเราไปหามะพร้าวกันเลย เลยสิหยิบสูงขนาดอันนะ การหามะพร้าวจะเป็นเรื่องที่ดีมาก